Good afternoon, teacher and my friend. Today present Mathematics for Commerce Exchange of Currency in Asian by
มีด มณีกาญ ปานนิล
Miss กรกมล ทองคำวัน Miss ลูกตาลพามะลิ I studying in V C T two slash one Sriwattana Business Administration Technology College.
ยาดม เชน เปโซ เป็นสกุลเงินของประเทศฟิลิปปินส์ One point forty peso to one บาท Twenty five point two peso to twenty eight บาทไทย หนึ่งจุดสี่สิบ เปโซ เท่ากับประมาณหนึ่งบาท ยี่สิบห้าจุดสอง เปโซ เท่ากับสิบแปด บาทไทย
What is this?
เชน
Ten.
How much?
Twenty eight บาท สิบแปด บาทไทย
Thank you. ดินสอเขียนคิ้ว Pencil ดอลลาร์บรูไนดารุสสลาม เป็นสกุลเงินของประเทศบรูไนดารุสสลาม One dollar บรูไน to twenty five บาทไทย Three dollar to
Seventy five.
seventy five บาทไทย หนึ่งดอลลาร์บรูไนเท่ากับประมาณยี่สิบห้าบาทไทย สามดอลลาร์เท่ากับประมาณเจ็ดสิบห้าบาทไทย
What is this?
Pencil
How much?
Twenty five
เจ็ดสิบห้า บาทไทย Thank you.
แป้งพับ พาร์ท ลังกิต เอ้ย ริงกิต เป็นสกุลเงินของประเทศมาเลเซีย One ริงกิตมาเลเซีย to ten บาท Ten ริงกิต to one hundred บาทไทย หนึ่งริงกิตมาเลเซียเท่ากับประมาณสิบบาท สิบริงกิตเท่ากับประมาณหนึ่งร้อยบาทไทย
What is this?
พาร์ท แป้งพับ
How much?
One hundred บาทไทย หนึ่งร้อยบาทไทย
Thank you.
ที่มาร์กหน้า มาร์ก ดอลลาร์เป็นสกุลเงินของประเทศสิงคโปร์ One dollar Singapore to twenty-five บาท Two dollar Singapore to fifty บาทไทย หนึ่งดอลลาร์สิงคโปร์เท่ากับประมาณ ยี่สิบห้า บาท สองดอลลาร์สิงคโปร์เท่ากับประมาณ ห้าสิบ บาทไทย
What is this?
มาร์ค ที่มาร์กหน้า
How much?
Fifty บาทไทย ห้าสิบบาทไทย Thank you. ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ด้ง เป็นสกุลเงินของประเทศเวียดนาม Six hundred fifty-two ด้ง to one บาทไทย ยังไม่
What
Three thousand Three thousand six hundred ด้ง เท่า to fifty บาทไทย หกร้อยห้าสิบสอง ด้ง เท่ากับประมาณ หนึ่ง บาทไทย สามหมื่นสองพันหกร้อย ด้ง เท่ากับประมาณ ห้าสิบ บาทไทย
What is this?
ช็อกโกแลต
How much?
Fifty บาท
Thank you.
Small talk หูฟัง เปโซ เป็นสกุลเงินของประเทศฟิลิปปินส์ One point forty เปโซ เท่ากับประมาณ one บาท One hundred forty เปโซ เปโซ to one hundred บาท หนึ่งจุดสี่สิบ เปโซ เท่ากับประมาณ หนึ่ง บาท หนึ่งร้อยสี่สิบ เปโซ เท่ากับประมาณ หนึ่งร้อย บาทไทย
What is this?
Small talk หูฟัง
How much?
One hundred บาท หนึ่งร้อย บาท
Thank you.
แบตเตอรี่ แบตสำรอง กีบ เป็นสกุลเงินของประเทศลาว One thousand กีบ to four บาท One thousand One thousand and fifty fifty thousand to one hundred fifty บาท หนึ่งพันกีบ เท่ากับประมาณ สี่ บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นกีบ เท่ากับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไทย
What is this?
แบตสำรอง
How much?
One hundred fifty บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
Thank you.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ